มาใหม่ครับ สดๆร้อนๆครับกับ mix จากต่างประเทศสภาพสวยคัดเกรดนางฟ้านะครับ จากหนึ่งซาวโปนครปฐมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นไงครับสวยมากๆเลย ได้ rack Classic Pro ด้วยเป็นไฟเบอร์นะครับ แจ่มสุดๆ เรียกได้ว่าหาได้ยากมากๆเลย Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ยู เอส บี แท้นะครับ เครื่องสวยนางฟ้าหนึ่งในร้อยอีกแล้วมานอน rack มาเลยนะครับ สไลด์ใหม่ๆนะครับ ทุกช่องสวยงามสุดๆ เดิมสุดๆนะครับทำไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย สวยงามมากๆครับ แท้แน่นอนประกัน สาม เดือนทุกเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบของสวยๆ กดติดตามไว้ครับหนึ่งซาวโปรไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ อีกตัวหนึ่งยอดฮิตของเราเลย เป็น Soundcraft Spirit เอฟ เอ็กซ์ แปด ที่หลายๆคนฟังเอฟเฟกต์แล้วน้ำลายยืดเลยนะครับ เอฟเฟกต์ดีมาก เครื่องสวยมากเหมือนเดิมนะครับ เราทำจบทุกเครื่องกิ้งกลิ้งอย่างนี้เลย เอฟเฟกต์ Lexicon แท้นะครับ เรียกได้ว่าหวานฉ่ำซิปเวอร์เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ หลายๆคนรอเสียงสดช่องเยอะครับ Mackie หนึ่งหกศูนย์สี่ วี แอล แซด Pro ตัวนี้นะครับ สิบหก ไมล์เต็ม ใครที่ชอบช่องเยอะๆเนี่ย เรียกได้ว่าไม่พลาดกันเลยกับความสดใส ความพุ่งของเสียงกลาง เสียงเบสที่ฟังสนุก เสียงแหลมที่ใสคมนะครับ ตัวนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Soundcraft Folio เอฟ วัน Feeder ร้อย นะครับ สำหรับคนที่ชอบเอาไปเปิดเพลง เครื่องไฟ ใช้ไมค์ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เลย สวยๆกันเหมือนเดิมทุกเครื่อง ผ่านการตรวจเช็คตามมาตรฐานของร้านเราเรียบร้อยและทำจบหมดนะครับ ไม่มีจี่ไม่มีข้อแคกนะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ Mackie ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ Soundcraft ก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้ซื้อเอฟเฟกต์ใส่ได้เลยนะครับ จะเอา Yamaha รุ่นไหนใส่ก็ใส่กันไปเลย นี่เลยสวยๆ งามๆครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวให้ดู มาทั้ง rack เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ ครับ แท้อินโดนีเซียเหมือนเดิม มาพร้อมกับ rack นอกจากต่างประเทศ เครื่องสวยปิ๊งนะครับ สวยปิ๊งเลย หนึ่งในร้อยอีกแล้วนะครับ นี่ทำหม้อแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เรียบร้อยแล้ว สไลด์ใหม่ๆเหมือนเดิม ใครที่ชอบเสียงหวานนุ่มใสละเอียด รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังครับ รุ่นสร้างชื่อเลยนะครับ ใครใช้รุ่นใหม่ๆแล้วเสียงแข็ง เสียงกระด้างนะครับ ไม่อ่อนช้อย ไม่นุ่มนวล กลับมาเล่นรุ่นพวกนี้ในตำนานครับ ของเราสภาพสวยๆ ใช้ได้อีกยาวนานครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ หนึ่งสาวโปนครปฐม ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ ทุกเครื่องทุกชิ้นนะครับ รับประกันให้ สาม เดือนเต็มครับ